แว่นนิรภัยนะครับสำหรับใส่ทำงานต่างๆ ซึ่ง <coughs> หลายๆคนในทางช่างเนี่ยอาจจะมองข้ามเรื่องอุปกรณ์ป้องกันตานะครับไป บางคนไม่ใส่ บางคนไม่เคยใช้เลยนะครับ ทั้งที่จริงๆทำงานในพื้นที่หรือว่าลักษณะงานที่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ แล้วก็เป็นอันตรายที่ดวงตามากๆ อย่างเช่นช่างสกัดช่างเชื่อมอย่างเงี้ยนะครับ รวมถึงบางทีก็ใช้งาน DIY ทั่วไปนี่แหละ อาจจะป้องกันพวกฝุ่น หรือว่าอาจจะเป็นพวกสิ่งแปลกปลอมปลิวเข้าตานะครับ แว่นตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับ เป็นแว่นที่ผมสั่งซื้อแว่นอีกอันนึง แล้วก็บริษัทหรือว่าร้านเนี่ยเขาแถมมาให้อีกทีนะครับ ราคาผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าเผื่อว่าใครมาดูรีวิวนี้แล้ว เจอว่าตัว แว่นยี่ห้อนี้มันมีขายก็ลองไปสืบราคาดูกันนะครับ จากแบรนด์ Elvex นะครับ Safety Glasses ภาษาฝรั่งเศสบอก Lentons de Seguridad นะครับ ก็เป็นเลนส์นะครับ สำหรับป้องกันดวงตานั่นเองนะครับ โมเดลคือ Acer SG-12G นะครับ ราคาผมว่าน่าจะหลักร้อยแหละมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ลองดูแล้วกันเนาะ Comply with ANSI Z87.1 ปี 2010 นะครับ แล้วก็ CEEN 166001 ก็คือมีการทดสอบแล้วนะครับว่าตัวแว่นป้องกันการเกิดอันตรายจากการกระทบของวัตถุแข็งแล้วมีความเร็ว ตัวแว่นก็ดูโมเดิร์นดีนะครับสำหรับผมผมว่ามันก็ดูสปอร์ตประมาณหนึ่งส่วนใส่แล้วหน้าตาเป็นยังไงอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็เป็นหนึ่งในแว่นนิรภัยที่ อยู่ในตระกูลแว่นใช้งานทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่เป็นแว่นกันแดดซะทีเดียว แล้วก็ตัวแว่นเองเนี่ยก็มีน้ำหนักที่เบานะเราลองชั่งน้ำหนักดูนะครับผม น้ำหนักอยู่ที่ 27 กรัมเองก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่น้ำหนักเบามากๆนะครับ ขาแว่นเนี่ยน่าจะเป็นประเภท ABS พลาสติกนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นขาโค้งแล้วก็ยืดหยุ่นเฟล็กประมาณหนึ่ง เป็นสีเทา คงตัวในลักษณะนี้นะครับ โดยขาแว่นก็จะมี Acer กับ Elvex นะครับ คนละด้านกัน ตัวเลนส์เนี่ยน่าจะเป็นเลนส์ที่ออกแบบมาเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ ก็คือใช้ วัสดุโพลีคาร์บอเนต ใสนะครับ แต่นี้เป็นใสแบบ smoke ไม่แน่ใจเหมือนกับว่ากรองแสงออกไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ใส่ออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นสีออกมืดๆหน่อย นะครับ ไม่ได้มืดตึบ เดาว่าน่าจะประมาณ 70-80% มั้งที่กรองออกไป ตัวเลนส์เป็นเลนส์แบบเปลือยเลยนะครับ วางอยู่บนโครงแบบนี้ ก็จะมี gap ประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบให้มันลดการกระแทกกระเทือนเวลาโดนปะทะนะครับ โอกาสที่เลนส์จะหลุดออก หรือว่าแตกออกเป็นเสี่ยงๆก็น้อยลงด้วย ส่วนบริเวณขอบด้านบนจะมี Z87 plus แล้วก็รหัสต่างๆนะครับ ซึ่ง Z87 มาตรฐาน ANSI หรือ American National Standard Institute เนี่ยสถาบันมาตรฐานแห่งชาติอเมริกาเขาก็ทดสอบนะครับว่ามีความเร็วของวัตถุที่มีความแข็งบินด้วยความเร็วกี่ฟีตต่อวินาทีและปะทะทำให้เลนส์ไม่แตกหรือว่าไม่ทะลุผ่านนะครับ ก็จะป้องกันดวงตาได้ ส่วน bridge ด้านในตรงนี้จะเป็นยางสังเคราะห์นะครับ ยืดหยุ่นประมาณหนึ่ง ตัวเลนส์เนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะเปลี่ยนได้ไหมนะครับ ถ้ามันแตกหักหรือว่าเกิดขุ่น แต่ว่าตัวเลนส์เองก็ปิดแก้มเยอะเลยนะ สังเกตดูว่ามันจะเลนส์เตี้ย แล้วก็ยืดยาวนะครับ ขาแว่นก็เป็นลักษณะแบบนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยนำไปใส่ใช้งานทำงานช่าง แล้วเดี๋ยวค่อยมาบอกอีกทีว่าเป็นยังไงใน short video แล้วกันนะครับ โดยรวมก็เป็นแว่นสำหรับใช้งานทั่วๆไปนะครับ กรองแสงได้นิดหน่อย ป้องกันสะเก็ดอะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนี้ ใส่แล้วเจ็บหูไหมกดหูไหมตาลายไหมอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นี่คือเลนส์แว่นนะครับนิรภัยจากแบรนด์ Elvex นะครับ รุ่น Acer SG-12G นะครับ เลนส์สีเทาดำ โอเคครับ ก็อันนี้ก็น่าจะอยู่ใน Eye Protection นะ playlist แล้วก็ Hand Tool แล้วก็ Urban Gear นะครับ ไม่เชิงเป็น Tactical เท่าไหร่ คล้ายๆแว่น King ยี่ห้อ King อะไรประมาณนั้นนะครับ หรือว่า Milwaukee Devil ที่เป็นแว่นนิรภัยสำหรับช่างประมาณนั้น บ๊ายบายนะครับ HEBI RAIDEN out.